ครับผู้ชมวันนี้ผมจะมาทำแป้งเบอร์เกอร์นะครับ อบในโอ่งนะครับ ทำเองกับมือเลยนะวันนี้ลองทำดูนะครับ เป็นความฝันของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากทำแป้งเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็ทำเป็นเบอร์เกอร์นะครับ กินเองนะครับผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะครับ ก็จะมีแป้งครับ แป้งทำขนมปังนะครับผู้ชม น้ำตาลครับผู้ชม เกลือครับ แล้วก็ยีสต์นะครับ น้ำเปล่านะครับ น้ำมันพืชนะครับ เอาของที่มีในบ้านใช้นะครับผู้ชม ผมก็จะนวดนะครับ แป้งประมาณ สามสิบนาที ก็นำขึ้นเลยนะครับ ก็นำมาเก็บขอบเก็บมุมให้กลมๆนะครับผู้ชม ง่ายๆนะครับ แล้วก็แบ่งแป้งเป็นหกก้อนนะครับ แบ่งแป้งเป็นหกก้อนนะครับผู้ชม พอแบ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็คลึงคลึงคลึงนะครับ ให้มันกลมๆนะครับ คลึงคลึงให้มันกลมๆนะครับผู้ชม นี่นะครับ ลูกไหนใหญ่ก็กระจายไปนะครับ ทาด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็นำแป้งไปกดที่งานะครับ เพื่อให้งานั้นติดขึ้นมานะ งาขาวนะครับที่ผมใช้นะครับผู้ชม สวยและหอมนะครับ นะครับ จะวางระยะห่างๆกันนะครับ สี่ลูกนะครับ เอามาพักหนึ่งชั่วโมงนะครับ แป้ง แป้งจะเกิดเป็นสองเท่าเลยนะครับผู้ชม นี่ เราก็นำไปอบนะครับ ในโอ่งที่มีไฟนะครับ จะออกมาแบบนี้เลยครับ อบสิบนาที สิบห้านาทีครับ สิบถึงสิบห้านาทีนะครับผู้ชม คอยเปิดดูนะครับ เราก็จะมาครับ จีนะครับ จีหมูนะครับ หมูใช้หมูบดนะครับผู้ชมง่ายๆเลย ผมก็จะมาผ่าครึ่งนะครับ แป้งเบอร์เกอร์นะครับ ได้แบบนี้เลยนะฮะ ผมก็มาเอาส่วนผสมของผมนะครับ วัตถุดิบนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตามที่ผมชอบที่ผมมีที่บ้านเลยนะครับ มายองเนสนะครับ ใส่ไป ซอสมะเขือเทศครับ เกือบจะหมดแล้วนะครับ ใส่ไปนะครับผู้ชม ใครจะใส่อะไรมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมใส่ชีสไปด้วยนะ ก็ลองดูนะครับผู้ชม ไม่ ไม่มีผิดมีถูกครับ เรากินเองนะครับ ก็จะได้แบบรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผู้ชม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ